เริ่มเรียนเลยนะครับ นี้นะครับก็เป็น เอกสาร การเรียน ออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์เรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวตัวอย่างแรก อ่ะตัวอย่างแรกของเรามาเลย ตัวอย่างที่หนึ่ง g ลบสิบเอ็ด เท่ากับลบสี่สิบสี่ เป้าหมายสุดท้ายของเราคือต้องการ g ตัวเดียวนะครับ แต่ว่า แต่ว่า g ของเรามันติดอยู่กับลบ สิบเอ็ดอยู่ดังนั้น จะต้องย้ายข้างนะครับอ่า ฝั่งซ้ายมือจะเหลือ ลบสิบเอ็ดย้ายข้ามฝั่งมาก็กลายเป็น กลายเป็นบวก เอ็ดนะครับอ่านักเรียนสังเกตตรงนี้ ลบสี่สิบสี่ ลบสี่สิบสี่คือคือนี่ บวกสิบเอ็ด บวกสิบเอ็ดคือ คือเงิน อ่า บวกสี่สิบเอ็ดคือเงินดังนั้นเรามีหนี้อยู่สี่สิบสี่บาท แต่เรามีเงินอยู่แค่สิบเอ็ดบาทดังนั้นเราจะเหลือหนี้หรือเหลือเงินครับ มีหนี้สี่สิบสี่มีเงิน สิบเอ็ดดังนั้นต้องเหลือหนี้แน่ๆข้อนี้ตอบลบ สามสิบสามครับอ่า ข้อที่สอง เศษ x เศษ ห้า x ส่วนสามลบหนึ่งเท่ากับสิบสี่ เป้าหมายสุดท้ายของเราคือต้องการค่า x เพียงตัวเดียวเนาะเราจะ กำจัด อ่าโดยการย้ายลบหนึ่งก่อนนะครับ ดังนั้น บรรทัดต่อมาเนี่ย เราจะเหลือเศษห้าส่วนสาม เท่ากับ สิบสี่นะครับอ่าส่วน ลบหนึ่งย้ายกลายมาเป็นบวกหนึ่งดังนั้น ห้า x ส่วนสาม เท่ากับ สิบห้าอ่า ห้า x ส่วนสามเท่ากับสิบห้า ห้ามันคูณอยู่กับ x ดังนั้นต้องย้ายมาเป็นตัวหารและสามมันเป็นตัวหารอยู่ x ต้องย้ายขึ้นไปเป็นตัวคูณดังนั้นเศษห้าส่วนสามคูณอยู่กับ x อยู่ย้ายมาฝั่งนี้ก็ต้องกลายเป็น x เท่ากับ สิบห้า คูณสามส่วน ห้า ต่อไปตัดทอนตัด ห้ากับสิบห้า ห้า สาม ห้า หนึ่งดังนั้น x เท่ากับ สาม คูณ สาม ดังนั้น x เท่ากับ เก้า ข้อนี้นะครับตัวอย่างนี้ สอง x ลบหนึ่ง ส่วนสาม เท่ากับเก้านะครับ เป้าหมายสุดท้ายของเราคือ x เท่ากับ จุดจุดจุดนะครับอ่าเป้าหมายสุดท้ายคือ x นะครับอ่าตัวนี้คูณด้วยสาม อ่ะ ดังนั้นบรรทัดต่อมาก็จะได้ สอง x ลบหนึ่งเท่ากับยี่สิบเจ็ดต่อไป บรรทัดต่อมา ย้ายลบหนึ่งนะครับจากลบหนึ่งก็กลายเป็นบวก หนึ่งนะครับ อ่าดังนั้น สอง x ก็เท่ากับ ยี่สิบแปดต่อไป สอง x เท่ากับ ยี่สิบแปด ดังนั้น สองตัวนี้มันหารอยู่ก็ย้ายมาเอ้ยมัน คูณอยู่ก็ย้ายมาเป็นตัวหารซะ ยี่สิบแปดหารด้วยสองดังนั้น x x มีค่าเท่ากับ สิบ สี่ครับ ก่อนจะหมดเวลาวันนี้ใครมีอะไรสงสัยในข้อสองให้ถามมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็วิชาคณิตศาสตร์ ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ